ราดหน้าเส้นบะหมี่ไข่เจียว เมนูนี้เพื่อนๆเคยสั่งทานกันไหมครับสำหรับวันนี้ลูกค้าออเดอร์มา 1 จาน เราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยครับสำหรับวัตถุดิบที่เราจะใส่มีดังนี้นะครับเพื่อนๆเตรียมตามนี้ได้เลย หมูหมักนุ่มๆ60 กรัมไข่ไก่1ฟอง เส้นบะหมี่ยี่ห้อใดก็ได้ครับ1ห่อในส่วนของผักต่างๆนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเปิดไฟตั้งกระทะได้เลย ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับกะให้เส้นบะหมี่ของเราสุกแล้วก็น้ำแห้งพอดี เราจะต้มให้แค่เส้นบะหมี่ของเราสุกนุ่มนะครับจะไม่ให้ถึงขั้นเละสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ไม่ได้ขออะไรมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามผมได้ทุกขั้นตอนเลย ฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่อยากเปิดร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าอยากจะทำอาหารทานเองที่บ้าน เพื่อนๆกดติดตามครัวเตยหอมไว้ได้เลย เรายินดีแบ่งปันทุกท่านทุกเมนูนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอด และก็ปรับให้เป็นสูตรของตัวเองได้เลยนะครับ ทุกสูตรทุกจานทำจริงขายจริง หลังจากที่เส้นบะหมี่ของเราสุกนุ่มได้ที่ครับ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน หาถ้วยมาสักใบหนึ่งครับตอกไข่ลงไปแล้วก็ตีพอแตกนะครับ แล้วก็ผสมเข้ากันกับบะหมี่ของเราเพื่อจะนำไปเจียว
ฮะ ข้าวเปล่า10 บาท ป้า เอาอะไรมาไม่เอาตังค์ก็ไม่ได้
หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลย ใส่น้ำมันลงไปสัก1/4ถ้วยเพื่อเจียวเส้นบะหมี่ของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะครับ ใส่เส้นบะหมี่ของเราลงไปเจียวได้เลย ใช้เวลาสักประมาณ 3-4 นาที หลังจากที่เราได้เส้นบะหมี่ไข่เจียวกรอบๆแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเปิดไฟตั้งกระทะใบใหม่ครับ ใส่น้ำมันลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะเพื่อทำน้ำราดหน้า กระเทียมสับละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปได้เลย หลังจากที่กระเทียมเจียวและเต้าเจี้ยวของเราหอมได้ที่ใส่หมูหมักและผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ตามลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำซุปลงไป 1 กระบวยครึ่ง เราจะใช้เวลาในการต้มผักของเราประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับ ให้ผักของเราสุกดี ก่อนที่เราจะมาเริ่มปรุงรสกัน สำหรับเพื่อนๆมือใหม่แนะนำให้ดูวิดีโอจบไปรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลงมือทำ หลังจากที่ผักเราสุกได้ที่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มปรุงรสกันได้เลย อันดับแรกซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย เพื่อนๆสามารถเพิ่มซีอิ๊วขาวได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่อย่าให้เค็มมากหลังจากที่เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆชิมรสชาติได้เลยนะครับตอนนี้ให้ออกรสชาติกลมกล่อมอย่าให้เค็มหรือหวานจนเกินไป ในระหว่างที่เรารอน้ำราดหน้าของเรานะครับเราไปตัดเส้นบะหมี่ของเราแล้วก็จัดใส่จานไว้รอได้เลย หลังจากที่เราได้เส้นบะหมี่เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเตรียมแป้งมันไว้สัก2ช้อนโต๊ะละลายน้ำไว้รอได้เลยหลังจากนั้นก็ให้ทยอยเทลงไปบนน้ำราดหน้าของเรานะครับถ้าเหนียวได้ที่เมื่อไหร่ก็หยุดใส่เมื่อนั้น หลังจากที่น้ำราดหน้าของเราเหนียวได้ที่ก็หยุดใส่แป้งทันทีได้เลยนะครับแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วครับสำหรับขั้นตอนต่อไปตักน้ำราดหน้าราดบนเส้นบะหมี่ของเราได้เลยหลังจากนั้นก็โรยด้วยกระเทียมเจียวและก็พริกไทยป่นสักเล็กน้อยนะครับแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว หวังว่าราดหน้าจานนี้จะถูกใจคุณลูกค้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาอุดหนุนและก็ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่แวะเข้ามารับชมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดครัวเตยหอมขอน้อมรับไว้ด้วยความเต็มใจนะครับและจะนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและก็แก้ไขให้ดียิ่งขึ้น